บอกว่าลูกค้าเปิดทีห้าลูกสิบลูกเงี้ยหนูมาไล่เช็คงานเวลาก่อนจัดส่งอ่ะโคตรสวยลูกค้าสวยทุกลูกเลยนะ
ฟลีซเล่นได้ทุกตัวเลยตอนนี้
ชอบแบบ ใช่
นะคะกันหนาวเล่นได้ทุกตัวเลยแม่ตอนนี้ตัวเลือกให้ลูกค้าอาจจะมีไม่เยอะนะจ๊ะแต่ว่าคัดมาให้แล้วนะเพราะฉะนั้นนะชอบแบบไหนก็เล่นได้เลยและเวลาเราเปิดไลฟ์สดลูกค้าอยากให้ลูกค้าที่ไม่เคยซื้อสินค้ากับทางโกดังหรือว่าไม่เคยเปิดงานอยากให้เข้ามาดูไลฟ์นะลูกค้าจะได้แบบว่า
ว้ายมันจะโค่น
ง่ายต่อการตัดสินใจอู้มาฟูเลยขนาดนั้น
ได้ไหมมอส
ฟูมาก
โคตรจะสูง
โอ้โห
นะคะ คือน้องพร้อมโอ้ยบอกเลยแม่เอาจริงฟรีทุกป้ายไม่มีผิดหวังอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบงานสไตล์ป้ายไหนนะต้องบอกแบบนี้ชอบสไตล์ป้ายไหนดีกว่าดู
สูงเวอร์ อันนี้ก่อน
อุ้ย
ดูงานได้นะสวยๆฉ่ำๆแล้วดูตัวนี้ดิโคตรเท่เล
โอ้ my god ไม่สา
ย เออแล้วไซส์ดีมากลูกค้าขา
ต่อเลยค่ะ Uniqlo ค่ะ
ดูได้เลยนะ อ่ะ Uniqlo ค่ะหมิ่นไม่ได้เด้อแบรนด์ออกอยู่ลูกค้า
อุ้ยตัวนี้สวยมากเจ๊
นะคะ ว้ายสวยมาก
ตัวนี้สวยมากค่ะเจ๊
โอ้โห ลูกค้าไปซักตรงนี้หน่อยนะตรงนี้นะมันอาจจะเลอะนิดนึงแต่ว่าตรงตัวเสื้อมันยังดีอยู่มันเป็นแค่ตรงไอตัวการ์ตูนแต่ลายโคตรเท่เลยอ่ะดูดิลายโคตรเท่เลยลูกค้า
อุ้ยข้างในก็ปัก ไปตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ได้เลยอันนี้กักก็สว้ยกักก็สวย
ได เนี่ยทรงกั๊กนะคะลูกค้าเหมือนหนูคือต้องบอกว่าการันตีเพราะอะไรเพราะเห็นกับตาทุกครั้งเลยเวลาลูกค้าให้แกะแบ่งอ่ะชอบมาดูไงอันนี้คือ สิบเจ็ด Pro Max <laughs> สีเดียวกันเลยนะคะ
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยแล้ว
วิ สวยมาก
สวยแล้วลูกค้า
เออนี่
ลายสวยนะ
งานสกรีนงาน
เนี่ย
คลีน
ปากงานแบบเท่ๆอะไรพวกนี้มีออกมาอุ้ยหนูเห็นตัวนี้อีก
อันนี้นี่นี่นี่เอาดีกว่า
โอ้เอานี้โอ้โห
โอ้ยสวยทุกตัวพิงค์
ใช่เนี่ยเวลาลูกค้าแกะหน้าร้านก็เป็นแบบเนี้ยงานออกแบบนี้เลยลูกค้า
เฮ้ยสวยอ่ะอุ้ยอันนี้ทรงเม็ดบอล
ไม่มีตัวไหนขายไม่ได้เลย
สวยทรงดีสภาพดีเลยนะคะนี่
ให้พิงโชว์อ่ะ นี่ทรงเม็ดบอลสวยมาก
<laughs> สวยมาก
อุ้ยอาร์มอาร์มก็แพงแล้วตัวนี้
ทรงเท่ๆดูดิดูดิแขน
อลังการมาก
อาร์มก็กินขาดแล้ว
แขนก็กินต่อเลย <laughs> นะคะเจอเข้าไปแบบว่าจึงแนะนำเลยลูกค้าสี่สิบห้ากิโลนะลูกค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะเซน
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย ลูกค้าขาถามว่าตัวเนี้ยราคามันจะเป็นตีเป็นแบบว่า feel แบบเกล็ดหัวค่อนข้างเยอะแทบทั้งกระสอบนะลูกค้านะห่างแทบจะไม่หลงติดไปเลยหนูพูดตรงๆนะตัวเนี้ยเน้นงานหัวหัวเลยได้งานแฟชั่นจัดๆคือตัวทำกำไรทั้งนั้นเนี่ยแม่ดู
อืม
สั่งโรงงานคัดแบบ
อย่าง ใช่นี่แม่ดูตัวนี้นะ
พิเศษเฉพาะงานขนแกะ
ปัก งานปักมาเวอร์ๆเลย
นี่อาจารย์นี่จ้า
โอ้สวยมากเห็นปะ สามพันห้าร้อย คือมีลูกค้าที่เขาขายประจำเขาขายได้เขาเปิดทีเดือนนึงเปิดแบบ ห้าสิบหกสิบลูกอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยที่โชว์หัวทั้งนั้นเลย
สวยมากใช่ลูกค้ามันมาจากกระสอบเลยนะไม่ได้คัดอะไรกันเลยเนี่ยก็ลูกค้าเห็นเลยเนาะเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยอันนี้สวยว่ะ
สามพันห้าร้อย บาทกระสอบรีวิวหนูให้จัดส่งฟรีไปด้วยนะคะลูกค้าใครจะรับนะพิมพ์รหัส
ลายเสื้อ
ซี เอฟ เป็น
ฟอฟันหนึ่
ฟอฟันหนึ่งศูนย์มาเลยลูกค้าขาฟอฟันห่นึ่งศูนย์มาเลยอ่ะ
นี Uniqlo ต่อเลยจ้า
Uniqlo ค่ะ นี่ ลูกรีวิวส่งฟรีนะ ฟอฟันหนึ่งศูนย์ตัวนี้ยิ่งอบตีฟูยิ่งโคตรสวยเลย
สวยมาก
เน้น ต้องบอกว่า ลูกนี้เน้นขายงานแฟชั่นแม่ทำราคาได้นะทำราคาได้เหมือนกัน บางคนบอกว่า โอ้โหไม่ใช่แบรนด์ทำราคาไม่ได้ไม่จริงแม่
นี่กลาง
งานแฟชั่นเนี่ยตัวทำราคาเลย
ใช่
นะ เพราะว่าแบรนด์เดี๋ยวนี้
อุ้ยแล้วนางมีทุกสีอะ
ใช่แบรนด์เดี๋ยวนี้เขาเอาไปแบบว่า
สวยไว้ก่อน
feel แบบขายแบบเออลดราคาจาก shop ลงมา ก็เลยจะขายดีแนวนั้น ใช่แต่ว่าอันนี้คือแบบหือเนี่ยจึ้งมากแม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
นี่นะคะ
และไซส์ค่อนข้างดีนะ ไซส์ไม่ได้แบบเล็กจิ๋วขี้ริ้วขี้เหร่
โอ้ยนี่สวยแล้วลูกค้า
เอออุ้ย
ค่ะน่ารักมาก
ดูดิ สวยกระทั่งซับในอ่ะลูกค้า
ใช
ฟูแล้วยิ่งเห็นทรงสวย
่ ใช่ใช่
แนะนำเลยนะ ใครจะรับรีวิว for fun หนึ่งศูนย์จะบอกศูนย์หนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
สวยใช่ใช่
อะไรเอ่ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยคุโรมิ
น่ารักมาก ป้ายคุโรมิ
อุ้ย
นะคะ
ด้วย
อุ้ยขอขออนุญาต
อยากได้ปะ
อยากได้วะน่ารักมากลูกค้า ขออนุญาตติดแบบให้ดูนิดนึงนะตัวนี้
เออติดก่อน
อู้ชึบ
ได้ปะ
อุ้ยเท่อะข้างหลัง
เอ อ
feel ไปงานเกาหลี
สวยมาก สวยมาก
อุ้ยถ้าแบบตีฟูคือสวยเลยอะ
ใช่ อันนี้คือลูกค้าชอบตีฟูนะ
เนี่ยพิง
เพราะว่ามันสวยมากดูดิ
ป้ายก็คุโรมิ
หมวก เออ หัวนี่นี่นี่น่ารักแบบนี้ด้านหลังค่ะ
นี
คุโรมิ่ลูกค้าให้ดูป้ายเลย นะ ตัวนี้เป็นป้ายของคุโรมิโดยตรงเลยลูกค้าค่ะ
แม่รีบเร็วกระสอบรีวิวสวยมาก
ใช่ รีวิวนะ ใครดูใครชอบใครอยากได้นะ for fun หนึ่งศูนย์ลูกค้าขาเอาไปเลยนะ
อุ้ย
หนูให้จัดส่งฟรีไปด้วย
ใช
เลิศตัว่นี้คือตัวที่หนูลงหน้าเพจบ่อยมาก ที่หนูชอบถ่ายลงว่าลูกค้าแบบตัด มองว่า <laughs> ตัดแบ่งแกะส่งอะไรพวกนี้นะลูกค้าขา
ว้า ใช
อุ้ยน่ารัก่มาก ดูดิ
มาเลยมาเลยแม่
ทรงโอป้า
เนี่ย น่ารักมากนะคะ ลูกค้าสามพันห้า
ใครรับจัดส่งฟรีไปเลยลูกค้าจ๋านี่ลายอุ้ยมันเป็นลายหัวใจ ลายหัวใจ
อุ้ยหัวใจน่ารัก
อุ้ยกระสอบนี้สวยนะ
ใช่ สวยมาก ลูก จะพูดอะไรว่าลูกค้าจะลูก <laughs> ลูกค้าต้องบอกว่า
ลูก
แต่ละกระสอบอ่ะ มันจะมีแบบว่าบางลูกก็มีโอกาสแบบลุ้นแบบแนวหวานๆได้เยอะ
sorry นะ
บางลูกก็จะออกสไตล์แบบเท่ๆเยอะ
อืม
นะคะ ก็คือแบบแล้วแต่ลูกจริงๆลูกค้า
นี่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 น่ารักน่ารักน่ารัก
อุ้ยสวยมาก เป็นภาษาแบบ
เกาหลีปะ
เกาหลี
หรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น น่ารักน่ารักเลย นี่ เออ เนี่ย เห็นป้าลูกเนี้ยถือว่าออกแบบสไตล์เท่ๆเยอะนะ ลูกค้า แนวแบบเท่ๆออกเยอะเลย
ลูกค้าเล่นงานหนาวไปไหนกันหมดทำไมไรทำไมวันนี้รู้สึกแบบว่าเงียบเหงา
ใช่
แอบเงียบเหงา
ราคาสามพันห้า สามพันห้าร้อย ค่ะ ลูกค้าขา สามพันห้าร้อย บาทงาน สี่สิบห้ากิโลลูกรีวิวยังว่างอยู่จัดส่งให้ฟรี
ใช้ได้ทุกตัว
ใครจะรับนะ ฟอร์ฟันหนึ่งศูนย์มาได้เลยลูกค้าค่ะ
มาได้เลยแม่
เออ ฟอร์ฟันหนึ่งศูนย์เข้ามาได้เลยนะ ตัวนี้ไซส์ดีที่เปิดมาลูกค้าแทบจะไม่ติดไซส์เล็กเลย
นี่
มันติดแบบว่าไซส์แค่แบบพอดีตัวแต่ส่วนใหญ่เน้นไซส์ใหญ่ออกเยอะมากลูกนี้นะ
ว้าย
อุ้ยปากโอ้โหสวยอ้วนหลังเต็มเลย
ลูกค้าขา อุ้ย สวยอีกแล้วใส่ได้สองด้านไหม
ข้างสองด้าน สองด้านจ้า
เอ อพวกงานปักอะไรแบบนี้ออกฉ่ำมากลูกค้า สวยๆ ตัวแบบทำราคาได้แน่นอน
มาเลย ใครจะรับเดี๋ยวอันนี้ตีฟูฟรีให้ด้วย
เออ อ้าว ใช่หรอ
ตีฟูฟรีไปเลย จะได้พร้อมขายเลยจ้า
แถมด้วย นะ ลูกค้าแถมเพิ่มให้นะลูกนี้ สามพันห้าร้อย นอกจากจะส่งฟรีแล้ว ตีฟูฟรีให้ด้วย
รู้สึกอยากตีฟูมากเพราะว่างานเพราะกระสอบรีวิวสวยมาก
นะ ใช่ อยากตีฟูให้ เพราะว่ามันสวยจริงลูกค้าค่ะ ตีฟูฟรีให้นะ สามพันห้าร้อย ตีฟูฟรีส่งฟรีไปเลยลูกค้าค่ะ ใครจะรับ ฟอร์ฟันหนึ่งศูนย์มาได้เลยค่ะ
โอ้ยสวยเวอร์
อุ้ยสวยอุ้ยสวยจริงนะ
เอ อ เก้าศูนย์สองวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยลูกค้าค่ะ
เอามาเปิด
มีแบ่งไหมคะ ไม่มีเลยจ้านะคะอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยสวยมากอุ้ยอยากเอาไปตีฟูเดี๋ยวถ่ายรูป
นี่สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าค่ะใครจะเอารีวิวมาเอานะ ให้ตีฟูฟรีด้วย
ตีฟูเดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปไปเปลี่ยนงานได้เลย
เออเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน อ่ะโอเค
ไปต่อ ตัวไหนดีนะ
อุ้ยตัวเนี้ยสวยนะ
อันนั้นไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยราคาไหมอะ
อีตัวตีตัวลายทาง
คุโรมิน่ารักมาก
ใช่
ตัวหน้ายิ้ม
ใช่แล้วก็นะโคตรเท่เลย เด็กสเก็ต
โซเอาค่ะ
อ่ะโซเอาเรียบร้อย
อ้าวใครได้วะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวย
ขอบคุณค่ะ
ส่งตีฟูเลยครับ
เดี๋ยวส่งตีฟูให้นะลูกค้าชำระยอดเรียบร้อย